ย ตรงนี้ค่ะ มาดูพลุอะไรอย่างงี้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานพระนครคีรีจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาขึ้นไปชมเขาวังด้านบน แล้วก็พาไปดูพลุนะคะพลุจะเริ่มจุดเวลาประมาณ3 ทุ่มตรงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเดินเล่นหาของกินกันก่อนนะคะ ทุกคน แต่ซึ่งคนเยอะมากไม่รู้ว่าเราจะได้เข้าไปแบบ ด้านในได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้แค่รอบนอกใช่ไหมคะ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะคะ มากับคุณ เด็กเพชรพาหลง ใช่ คนเยอะมาก เราให้ดูกล้องหลังดีกว่า คนเยอะมาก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 เราให้ดูบรรยากาศนะคะ ทุกคน อันนี้คือ
ไฟสวยมากทุกคน
คนมหาศาลมากไฟเยอะมากที่นี่ตรงเพชรบุรีถูกมากจริงทุกคน อยู่กำเงินมาเลย300 บาท กินได้หลายร้านอิ่มแน่นอนอะไรเงี้ยเนาะ
มันจะมีรถ
อุ้ยดูเนี่ย ดูนี่เห็นไหมทุกคน
ใครเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน รถรับส่ง
อุ้ย รถรับส่ง อยากได้ลูกโป่งเลยอะ Monster Fry ร้านเนี้ยร้านโปรดเราเอง <laughs> นี่เราได้มาดูวิธีการทำเฟรนช์ฟรายนะคะ ชีสเยี่ยมเยอะไหมทุกคน ล่วง
กินเฟรนช์ฟรายดูข้างหลังเป็นเขาวัง
กินเฟรนช์ฟรายหรือกินผมมาไปเลย
นะโตนดทอดชิ้นละ10 บาท อ้วนนะ
10 บาททุกคนตะโหนดทอด1ชิ้นคนอันนี้คือตะโหนดทอดนะคะ ของดีเมืองเพชรบุรี มันแผลบเลยค่ะทุกคน
นะครับนะแก้
ข้างในอร่อย อยากดึงข้างนอกออก เหมือนอยู่เชียงใหม่
แม่มาจากเชียงใหม่ปะครับแม่ หรือคนเพชรครับ
แม่มาจากจังหวัดน่าน
อ๋อมาจากน่านเลย
มาจากน่าน
ค่ะแต่แม่ใช้สูตรเชียงใหม่แต่ว่าถ้าเป็นของคนเพชรบุรีความเข้มข้นต้องมากกว่าเชียงใหม่
ทุกคนวันนี้ที่นั่งเต็มนะ เราเลยนี่เราได้น้ำเงี้ยวมาสูตรเมืองน่านแท้ๆเลยเจ้า วันออกเลยค่ะ ดีนะอากาศมันเย็นแล้วเป่าก่อนนะคะทุกคน
ร้อนร้อน ตัวนั้นวางเฉย
รู้ละ ได้อยู่ค่ะทุกคน ทุกคน แต่เราจะพาขึ้นเขาแต่ว่าเราจะไม่เดินขึ้นไปนะคะ เราจะพาขึ้นโดยรถรางนะคะทุกคน เนี่ย จุบเลย
ทองแบบหลายๆเส้นใหญ่ๆ
อ๋อ ดู
สวยลูกไก่ก็สวย
โอ้ยเนี่ยชอบเนี้ย
สวยมาก
โอ้ยเพิ่งมามีตอนจบ เราต้องขึ้นสะพานใช่ไหม ตอนนี้น่าจะ5 โมงกว่าๆเนาะ ตรงนี้ก็สามารถเห็นพระนครคีรีได้เนาะ บางคนเขาก็ชอบมาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ มาดูพลุอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราจะฝ่าฝูงชนเข้าไปหาที่จอดนะคะ นั่นแหละนะ <laughs> มาทุกวัน มาทุกวันบ๊ายบายเป็นไฟที่รักของเราร้านนี้ จะซื้อไหมคะเฟรนช์ฟรายเนี่ย ไม่งั้นจะไปจอดตรงนู้นแล้วนะ เฮ้ย ตรงนี้น่าจะได้ เออ ตรงเนี้ยเต็มเลย นี่นะ ใกล้เลยทุกคน ได้ที่จอดแล้ว ใกล้มาก เดินนิดเดียวก็เป็นทางขึ้นเขาแล้วค่ะ EP 2ก็คือ
เป็นไฟ
กินเฟรนช์ฟราย
อร่อย
เดี๋ยวเราต้องขึ้นเขาแล้วทุกคน เราก็เลยขออัด อุ๊ยอุ๊ย มาชิมแมลงทอด อันนี้อะไรนะไหม
โดนไหม
ไหม มันๆอร่อยนี่
มัน
เดี๋ยวนั้นแต่สมัยเด็กๆค่ะทุกคน ทุกคนได้เห็นวิธีการนวดแป้งและ การทอดจ้ะ วิธีการทำ
นี่ไง
และแล้วของเราก็ทุกคน
ให้พี่ไมค์
อ่ะเธอของโปรดของโปรดของจูนี่ห้ามเลิกปิดคลิปนะคะทุกคน ยอดดอยพระนครคีรี
เย้
อันนี้คือเรากำลังจะขึ้นแล้วนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่งทางแต่ว่าหอบแล้วค่ะทุกคน
ไม่เอาแล้วอ่ะ
ไม่เอาต้องไปต่อ
ไปดูข้างบนดีกว่าอีกนิดเดียว ภารกิจยังรออยู่
ไม่ต้องค่ะ ไปซื้อน้ำก่อนทุกคน ได้มาดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ
ใช่
มันต้องขึ้นไปอีกนะทุกคน พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว เอ้ย <laughs> น่ารักมาก จูนี่ นางไม่ยอมขึ้นมาจ้ะ เหนื่อย ไป เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ ถึงได้หมดแล้วจ้า วิวสวยมากทุกคน มาดูเร็ว
สวยกว่าวิวก็เราเนี่ยแหละ
คุ้มค่าแก่การเดินขึ้นมานะคะทุกคน สวยมาก ทุกคนวิวสวยมาก
นี่
เราจะลงแล้วค่ะทุกคน
ลืม ใช่อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องของ Mindichino ด้วย
Mindichino นะคะแต่
เด้
สักพักโครคลืด
<laughs> ล้ม ตอนขึ้นไปหมาจริงทุกคน
ตอนขึ้นมันเหนื่อยอะทุกคน ตอนลงมันสบายนะ
อืม
สบายกว่าเยอะเลยอะทุกคนเนี้ยใกล้ถึงแล้วหูชิลมากบอกเลย
อืม
ตรงนี้ไฟดีว่ะทุกคนขอแชะถ่ายช็อตหน่อย
อืม
โอ้โหบอกเลย
เลยแสงวาง
สวย อยากดูวันนี้ทุกคน ตอนแรกคิดว่าเป็นเด็กค่ะทุกคน
เด็กนะ เด็กรุ่น รุ่นนั้นเลยดู
รุ่นเดอะรุ่นเดอะค่ะ
นี้มี
น่ารักมากเลย นี
นี่
ถึงแล้วทุกคน หมดแรงแล้ว เดี๋ยวต้องขอตัวกลับก่อนนะทุกคน